ทำไมนะเป็นอย่างเวลาคนล้านนาเฮาตายแล้วจะต้องใส่ผาสาทศพอีนะว่าจะอัน นะก่อนอื่นจะต้องบอกเลยนะครับว่าผาสาทศพเนี่ยผาสาทเนี่ย บ่มีที่ไหนที่อื่นใดเนี่ยเลยที่เต้าที่หันนะครับมีก้าเมืองเหนือภาคเหนือล้านนาเฮาเนี่ยเนี่ยที่เดียวผาสาทศพอีนะครับ การที่คนตายแล้วเอาไปใส่ผาสาทศพก็เพื่อว่าเฮาได้ยกยอเชิดชูเกียรติคุณเปิ้นแต่เมื่อเปิ้นเป็นยังคนเนี่ยเปิ้นได้สร้างคุณงามความดีให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาติเอากับคุณงามความดีกับปอนะครับนะเฮาก็เลยประดับประดาตกแต่งความสวยความงามตกแต่งดอกตกแต่งอย่างให้มันสวยงามเพื่อเป็นเกียรติคุณเปิ้นที่ได้เกิดมาเป็นคนและได้สร้างความดีก็เลยแปลงผาสาทเพื่อเปิ้นได้ไปอยู่สวงสวรรค์จันฟ้านะครับเนาะ แล้วก็การแปลงภาษาศพนะการที่เฮาใช้ภาษาศพนับถือมาจาก เมืองเจียงลุงนะสิบสองปันนาหรือว่ายึดถือมาจากเมืองไตดั้งเดิมอีนะว่าจะอันนะครับแล้วการแปลงภาษาศพมีอยู่สองแบบนะสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือการแปลงแบบไม้ใจไม้แปลงก็คือส่วนใหญ่ที่หันก็จะใจไม้ชำช้านะครับมันเป็นไม้ที่เบาติดไฟง่ายอีนะอย่างที่สองก็คืออ่าเป็นแบบโต๊ะห้องเก้าอี้ห้องเต็นท์ห้องนะเป็นภาษาจะอ่านแล้วก็สามารถนำกลับมารีไซเคิลอันนำกลับมาใจใหม่ได้อีนะครับตอบคือแล้วนะครับเนื้อนะภาษาศพเมืองล้านนา